ครับผมสุทัศน์ วงศ์ชัยพัฒนาอำเภอเชียงคำนะครับ วันนี้นะครับ ในพี่น้องของอำเภอเชียงคำนะครับโดยเฉพาะบ้านต้นผึ้งหมู่ที่ 16 ตำบลร่มเย็นนะครับรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่กรมการชุมชนนะครับได้โดยสำนักพัฒนาทุนชุมและองค์กรการเงินชุมชนนะครับกรมการชุมชนนะครับแล้วก็ทางจังหวัดนะครับจังหวัดพะเยานะครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาหัวหน้ายุทธภูมินามวงศ์นะครับได้โอกาสได้มาเยี่ยมเยียนติดตามโครงการพัฒนาทุนชุมชน ตามขยายผลตามแนวคิด โครงการพื้นที่อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็นับว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์สำหรับชุมชนและหมู่บ้านมากนะครับเป็นการกระตุ้นให้ชาวบ้านมีการตื่นตัวนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนนะครับเพื่อความเจริญนะครับโดยเฉพาะการพัฒนาทุนชุมชน ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับในชุมชน ซึ่งตั้งแต่ทุนมนุษย์ก็ดีนะครับทุนการเงินก็ดีทุนทางสังคมก็ดี ทุนทางกายภาพก็ดี และที่สำคัญคือทุนธรรมชาติวันนี้นะครับบ้านต้นผึ้งมีทุนธรรมชาติที่ล้ำค่านะครับโดยเฉพาะภูเสียบฟ้าแห่งนี้นะครับที่เรากำลังได้ชมอยู่ตรงนี้นะครับนับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีอนาคตแหล่งหนึ่งนะครับของจังหวัดพะเยานะครับซึ่งทางอำเภอก็คงจะร่วมกันพิจารณากับท้องถิ่นนะครับได้พิจารณาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อจะได้นำเงินหรือรายได้เข้าสู่ชุมชนนะครับโดยเฉพาะบ้านต้นผึ้งหมู่ที่ 16 นะครับโครงการนี้นะครับนอกจากให้ชุมชนมีการเรียนรู้ตื่นตัวแล้วนะครับผมคิดว่า สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากให้ชุมชนเกิดขึ้นก็คือการดูแลคนในชุมชนก็คือการจัดสวัสดิการในชุมชนนะครับโดยเฉพาะการพัฒนาอาชีพก็ดีนะครับส่วนตรงนี้นะครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราคิดว่ามีส่วนสำคัญที่จะให้ชุมชนนะครับได้เรียนรู้ก็คือการน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินชีวิตในชุมชนนะครับ ซึ่งโอกาสนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะครับทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ได้จัดสรรงบประมาณในปี 58 นี้มาลงในหมู่บ้านนี้นะครับและทางจังหวัดเป็นหน่วยสนับสนุนในการดำเนินงานนะครับทุกขั้นตอนและก็ที่ลืมไม่ได้นะครับคือผู้นำชุมชนนะครับมีผู้ใหญ่บ้านนะครับมีผู้ช่วยกรรมการหมู่บ้านนะครับที่ได้ให้การต้อนรับและการร่วมมือเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทุกฝ่ายด้วยดีจึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ